กองกำลังผาเมืองนะครับท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านผู้แทนจากปปสภาคห้านะครับแล้วก็ ผู้มีส่วน ผู้ต้องหาพร้อมด้วยยาบ้า ของกลางจำนวน สองจุดห้า ล้านเม็ดครั้งนี้นะครับ การจับกุมครั้งนี้นะครับเป็นการ ใช้ความสามารถและก็ความวิริยะอุตสาหะนะครับร่วมกันในส่วนประกอบด้วยตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับตำรวจโดยเฉพาะกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้าโดยกองกำกับการสองผู้กำกับมานพคนหลักนะฮะ นะครับก็ได้ทราบว่ามีกลุ่ม ผู้ค้าตั้งฐานการผลิตอยู่ที่อำเภอดอยเต่านะครับทราบชื่อมาชื่อนายดุสิตนะฮะเป็นคนอีสาน แต่ว่าในระดับหนึ่งแต่ก็จะมีผู้สั่งการเหนือมาอีกทีนะครับรับยา จากยาบ้า ไปกรุงเทพไปตอนกลางของประเทศนะครับ เมื่อทางตำรวจพฤติการนะครับก็ได้ให้สายลับของตำรวจเนี่ยแฝงตัวเข้าไป นะครับทำความรู้จัก ได้ ขอให้สายลับเนี่ยจัดหา รถเพื่อรถปิกอัพเพื่อที่จะมาขนยา เพื่อที่จะไปส่งปลายทางครั้งนี้ในจังหวัดสุโขทัยนะครับ สายลับตำรวจก็มาแจ้งตำรวจนะฮะตำรวจก็ใช้รถของตำรวจปิกอัพตำรวจเนี่ย ปลอมเป็นรถของสายลับนะครับ นำให้ ให้สายลับนำรถปิกอัพขนของกลางเนี่ยไปรอที่โลตัส โลตัสหางดงนะฮะ ไปดุสิตก็สั่งลูกน้องก็คือผู้ขนบ้านอยู่เชียงดาวนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ ก็มารับรถไป นะครับเมื่อ เมื่อนาย ภูมิพัฒน์มารับรถไป ปิกอัพก็ขับตามไปเพื่อที่จะ พักที่จุดพักยาที่จุดพักยา นะครับครับ มาให้สายลับของตำรวจเป็นผู้ เป็นคนขับรถต่อเพื่อที่จะไปส่งยาที่สุโขทัย นัดแนะกันนะครับ คนร้ายก็ไหวตัวได้นะฮะไหวตัวก็ขับหนีนะครับตำรวจก็แสดงตัว นะครับติดตามไปจับกุมได้ที่ก็ในที่เกิดเหตุก็จะสามารถจับกุมตัว นายภูมิพัฒน์ซึ่งขับรถจักรยานยนต์นำ ครับขับรถมียาบ้า จำนวนสิบมัดนะครับสองล้านห้าแสนเม็ดของกลางอยู่ในรถนะครับ ก็ทำการขยายผลนะครับ ขยายผลก็รับสารภาพว่าผู้สั่งการคือนายดุสิตนะครับบ้านอยู่ที่ ก็ปลายทางที่จังหวัดสุโขทัย อีกส่วนหนึ่งครับ ก็เป็นการ ร่วมการทำงานของทุกฝ่ายในส่วนของนบยสสามสิบห้านะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมในการแถลงข่าวในการ จับกุมในครั้งนี้ ซึ่งจากที่ท่านผู้บัญชาการได้ลำเลียงข้อมูลให้กับท่านสื่อมวลชนนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่า น้องๆนะครับพี่ๆของเจ้าที่ที่จับเนี่ยประชาสัมพันธ์นะครับร่วมกันก็คือเรื่องของการเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เจ้าที่ทำงานง่ายขึ้นและนำไปสู่การจับกุมยาเสพติดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของพวกเราครับผม
มาจากการจับกุมในคดีก่อนหน้านี้นะครับสืบเนื่องจากการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาแนวชายแดนเขตตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่นะครับทางกองบังคับการสืบสวนเนี่ยได้จัดทำรายละเอียดพร้อมทั้งเครือข่ายครับกลุ่มผู้ขบวนการรวมทั้ง การ ขนผ่านยาเสพติดในพื้น ตอนกลางของประเทศนะครับจึงได้ตั้งเป็นเป้าหมายในการสืบสวนนะครับจนกระทั่งเป็นที่แน่ชัดว่ากลุ่มผู้ต้องหาก็คือนายดุสิตนะครับซึ่ง มีภูมิลำเนานะครับบ้านอยู่ที่เขตอำเภอดอยเต่าใช้สถานที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดพักยาเสพติดเพื่อกระจายเข้าสู่พื้นที่ตอนในและกระจาย รายรายย่อยในเขตตอนใต้ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยตั้งเป็นเป้าสืบสวนเฝ้าระวังมาเป็นเวลาพอสมควร จนกระทั่งเป็นที่แน่ชัดนะครับว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มของนายดุสิตเนี่ยได้มีความเคลื่อนไหวนะครับโดยมีการนัดแนะกับกลุ่มผู้ขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ตอนเหนือนะครับจะลำลองลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะครับเข้าไปสู่พื้นที่ตอนในนะครับโดยจะ ใช้รถ กระบะนะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ย กลุ่มผู้ค้ายาเนี่ยไม่มีรถนะครับก็เลยประสานผ่าน ซี ไอ นะครับผ่านสายลับในการจัดหารถนะครับซึ่งเราก็ได้ ขออนุมัติให้เจ้าที่อำพรางเนี่ยทำการสืบสวนนะครับสืบสวนหาข่าวจนเป็นที่แน่ชัดนะครับว่ามีการ ไปรับยาเสพติดในเขตพื้นที่ของอำเภอแม่แตงนะครับ แล้วก็การจับกุมดังกล่าวนะครับซึ่งหลังจากการจับกุมนะครับเราก็ยังมีการติดตามความเคลื่อนไหว ของกลุ่มผู้ค้ายากลุ่มนี้อยู่นะครับจะได้จะได้ดำเนินการในเรื่องของ ใช้มาตรการยึดทรัพย์นะครับในการยึดทรัพย์สินและทำเครือข่ายขยายผลในโอกาสต่อไปครับ
นะครับขยายผลเพื่อออกหมายจับ ผู้สั่งการนะครับผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้ประสานปปสนะครับเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินนะครับทำการยึดทรัพย์ตัดวงจรให้ครบนะครับตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปครับขอบคุณครับ
ต้นเนี่ย ปลายทางในล็อตนี้อยู่ที่สุโขทัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือว่าเป็นจุดพักยาผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ปลายทางพอมาถึงสุโขทัยมันก็จะต้องแตกเพราะยาบ้าล็อตนี้มันจำนวนสองถึงสองล้านห้าแสนเม็ดนะครับมันก็ต้องกระจาย นะครับกระจายแยก ไปตามความต้องการของพื้นที่นะครับ
ปฏิบัติเป็นไปค่อนข้างยากนะเพราะว่าเรือจากดอยเต่าเนี่ยจะไปขึ้นฝั่งที่เขื่อนภูมิพลที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากผมเชื่อว่าการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากการขยายผลเนี่ยก็จะใช้เส้นทางทางบกตามปกตินะครับก็คือจากดอยเต่าจากดอยเต่าเสร็จเข้าลี้เข้าลี้ออกเถินนะครับออกเถินไม่เข้าแม่พริกนะครับเข้าผ่านเวียงมอกเข้าผ่านศรีสัชนาลัย นะครับคิดว่าเป็นเส้นทางนี้ซึ่ง เป็นเส้นทาง ใช้คำว่าเส้นทางโจรนะครับ ในการที่จะลักลอบสิ่งของผิดกฎหมายผ่านเส้นทางนี้ครับผม
รถนำ หนึ่งสองรถนำปกติเขาใช้รถรถรถยนต์รถเก๋งแต่เคสเนี้ย กล้องของเจ้าที่ตำรวจนะฮะ คนร้ายจึงใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นเป็นเป็นรถนำนะครับ